เนย์มาร์จะย้ายไปเล่นกับเมสซี่และก็ซัวเรสอีกครั้งครับเป็น 3 ประสาน MSN เหมือนกับตอนที่อยู่บาร์เซโลนาแต่จะมาประสานงานกันที่อินเตอร์ไมอามี่เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับทางฝั่งของฮอเก้มาสครับเจ้าของร่วมทีมอินเตอร์ไมอามี่เนี่ยก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ปิดโอกาสนะในการคว้าตัวเนย์มาร์มาร่วมทัพแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับหลากหลายปัจจัยค่าหนงค่าเหนื่อยค่าตรงค่าตัวอะไรด้วยนะครับซึ่งเนย์มาร์เนี่ยย้ายมาอยู่กับอาลฮิลาลเนี่ย ค่าตัวถือว่าลดลงไปเยอะมากนะคือย้ายจากบาร์ซ่าไป ปารีสเนี่ย222ล้านยูโร แต่ว่าตอนนี้ครับ ทางฝั่งของเนย์มาร์เนี่ยนะครับก็มีข่าวคราวว่าอาจจะออกจากอาลฮิลาลอาลฮิลาลพร้อมปล่อยที่90ล้านยูโรครับแต่ว่ามันมีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บเลยครับทำให้ทางอินเตอร์ไมอามี่เองเนี่ยก็กังวลอยู่เหมือนกันนะครับในเวลานี้เพราะว่า ทางด้านของเนย์มาร์เนี่ยกำลังจะหมดสัญญาครับในปี 2025 นี้แหละ นะครับแล้วก็มีออปชั่นขายสัญญาอีก1ปีนะครับทำให้ตอนนี้ก็เลยมีข่าวคราวว่า เนย์มาร์นั้นอาจจะย้ายไปร่วมทีมกับเมสซี่และก็ซัวเรสที่อินเตอร์ไมอามี่เป็นการผนึกกำลังที่เบคแฮมนั้นก็พร้อมจะสร้างฝันเหมือนกันเรียกได้ว่าถ้าสามประสานนี้ร่วมงานอีกครั้งน่าจะโหดน่าดูกันจริงๆเลยครับผมอ่ะเนย์มาร์วอนอยากที่จะร่วมงานกับเมสซี่ซัวเรสอีกครั้งแล้วนั่นเองครับ
หากคุณชื่นชอบคลั่งฟุตบอลเหมือนกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามได้ 3 ช่องทางทุกวันที่ Facebook YouTube และ TikTok คลั่งฟุตบอล เราจะมาพูดคุยเรื่องราวสุดคลั่งในวงการฟุตบอลกันอีกเช่นเคยในทุกๆวัน ขอบคุณครับ